โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับนะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Granny นั่นเองนะครับนะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกที่ผมมา cast เกมมาอัดเกมนี้เลยนะครับนะ กดกับดักไว้หน่อย <coughs> ก็ ซึ่งผมก็เล่นเกมเคี้ยเนี่ยตามคำขอของไททัน60 เมตรหรือไททัน40 เมตรวะเออนั่นแหละสักช่องหนึ่งนั่นแหละเออกูก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่กูจำได้ว่าเขาเคยคอมเมนต์มาว่าให้ผมเล่นเกม Granny นั่นเองครับนะจริงๆเขาบอกให้ผมเล่นเกมนี้ภาค3นะครับนะเออไอภาคล่าสุดนั่นแหละ แต่ว่าผมเลยตอบกลับเขาแบบว่าแบบผมไม่อยากเล่นข้ามภาคนะครับนะผมเลยเล่น <coughs> จะแบบเล่นทำเป็นซีรีส์นะครับนะก็คือทำเป็นภาคต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ แล้วเขาก็บอกว่าผมเล่นไอ้ภาคเคียเนี่ยแหละเล่นโหมด hard เนี่ยนะเออเอ้ยไม่ใช่ extreme hard เออนี่ นะครับนะ เขาบอกให้ผมเล่นโหมด hard ด้วยซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยากพอสมควรนะครับนะแต่เขาบอกว่าสนุกใช่ไหมจริงๆผมก็ไปซ้อมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะ <coughs> ก็การตั้งค่าไม่ต้องไปยุ่งเฮียอะไรกับมันมากหรอกนะ แต่ผมไม่ได้การันตีนะครับนะว่าผมจะเล่นชนะเออและคลิปแรกเปิดมาแม่งก็โหมด hard เลยวะเออนะ คือเป็นโหมด normal ไม่ดิคือจริงๆต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าไอ้เกม Granny ภาคหนึ่งเนี่ย แม่งเล่นยากนะครับนะมันไม่ได้ยากดิคือมัน เสียเวลามันใช้เวลานานมากนะครับนะ แล้วจุดเกิดเนี่ย Granny มันเกิดข้างบนด้วยนะครับนะเออมันไม่ได้เกิดข้างล่างอย่างเดียว เดี๋ยวขอเปิดเสียงเกมก่อน มันดังสักหน่อยนะครับนะ กูไม่ได้ยินเสียง หาของกัน ฟังเสียงก่อน ยายอ๋อน่าจะอยู่ข้างล่าง งั้นก็หาของไป โหมด hard นี่ผมไม่ค่อยกล้าทำอะไรเลยนะครับนะ เฮ้ยเฮีย ยายแม่งมาแล้ว แอบก่อน ทันอยู่ทันอยู่ มั้ง เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ โอ้ยเฮียกูว่าแล้ว คือโหมด hard เนี่ยผมจะไม่กล้าเล่นอย่างหนึ่งนะครับนะคือแบบ Granny อ่ะเมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันเกิดแค่ข้างล่างชั้นใต้ดินข้างล่างอย่างเดียวเลยครับนะแต่เดี๋ยวนี้แม่ง มีโอกาสเกิดข้างบนมากขึ้นไงเพราะฉะนั้นไอ้ห้องด้านซ้ายอ่ะที่แบบเราเกิดห้องเกิดห้องนี้ใช่ไหมแล้วออกไปด้านซ้ายเนี่ยคือกูจะไม่กล้าเว้ยไม่กล้าออกไปเลยอ่ะตรงห้องด้านซ้ายอ่ะ กูกลัวมาหนึ่งเอาขวดมานี่ ไปนู่น โอเค โอ้เฮียชิบหายแล้วแล้วกู ทำรูปล่วงอีก ตายตายกูว่าตาย <coughs> เขาบอกให้โหมด hard ใช่ไหมมันสนุก อุ้ยเฮีย นั่นแหละฮะ คือผมอาจจะเล่นแบบดูโชว์โง่หน่อยนะ คือ ต้องยอมรับเลยว่าผมแบบ <coughs> ตั้งแต่ผมโหลดมาเล่นลองฝึกซ้อมก่อนเนี่ย คือเหี้ยอะไรเนี่ย คือกูไม่ผ่านเลยเว้ย คือแบบตั้งแต่กูโหลดมาเล่นเนี่ย กูภาคเนี้ยนะ กูยังไม่เคยเล่นผ่านเลย คือไม่ได้แบบไม่ผ่านเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้แพ้เพราะว่าโดนยายตีหัวตายแล้วแบบจนจบเลยนะ ไม่ กูแพ้เพราะกูยอมแพ้เอง คือแบบกูหาของไม่เจอไอ้เหี้ย แม่งไอเทมภาคนี้เยอะชิบหายนะครับนะ เดี๋ยวกูลงก่อน โอ้ เหี้ยแล้วนะ เสียงแบบนี้กูรู้เลยมันตามกูอยู่ กูโดด โดด โดด มันจะเปิดประตูใช่ไหม คงไม่มาหรอกมั้ง โอเค แกคงไม่มาตรงนี้หรอก เดี๋ยวกู แป๊บนึง สำรวจก่อน นี่ bird seed โอเค ได้อาหารนกมาแล้ว แล้วกูจะทำการ เอ๊ะ จริงๆ กูลงตรงนั้นได้นะ แต่ไม่เอา เอ๊ะ ไปดีวะ กู อ่ะ กูมาทางนี้ก็ได้วะ แม่งเอ้ย เล่นเกมผีเนี่ย คลิปมันจะยาวหน่อยนะครับนะ เออ <coughs> คือมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ ฟังเสียงก่อน อุ๊ย รีโมท คือโหมด hard ยายแกแม่งวิ่งเร็วชิบหายอ่ะ เออนะ ไอ้ Granny เนี่ย กูก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเล่นโหมด hard นะ คือจริงๆกะจะเล่นแค่คลิปแรกเนี่ยแหละ เออ ตามที่ไททัน 40 เมตรเขาบอกนะ เออ อันนี้คือชื่อช่องเขานะครับนะ ไม่มาแน่นะ มีไอ้นี้หนึ่งอัน กูจำได้ว่าต้นคลิปกูก็เจอแล้วใช่ไหม อันนั้นอะไร แบตเตอรี่เหรอ ไม่มี อ่ะ ไอ้นกน้อย วิ กรรไกรไอ้นี่ กูรีบ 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 กูไปแล้ว กูไปแล้ว <coughs> ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว โอเค ยายน่าจะมาตรงนี้นะครับนะ อ่ะ ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าผมจะเล่นผ่านทางไหนดี แต่ขอตัดก่อนแล้วกัน โอ้ เหี้ย ไปเหยียบทำไมวะ เดี๋ยว กูมาตัดตรงนี้ก่อน สวย แล้วก็รอแม่งมาตรงนี้ เราไปเลยนะครับนะ เราไม่ต้องรอให้มันมา ความรวดเร็วนะครับนะ เนี่ย ยายแกมันจะมีโอกาสเกิดตรงนี้นะครับนะ ไม่แน่ใจว่าตรงจุดนั้นหรือเปล่า แต่ก็คือแบบมันอยู่ตรงเนี้ย มันเคยออกไปนะครับนะ แล้วผมก็ตาย เฮ้ย เอ้ย car key นี่หว่า กูนึกว่า weapon key เฮ้ย ตรงนี้มีของไหม ไม่มี ไม่มี ของแม่งหายากอะ แล้วแม่งมีจุดใหม่นะครับนะ เออ มันอัปเดตมาสักพักนานแล้วแหละ เออ เหี้ย <coughs> คือแบบมันมีไอ้จุดนั้นด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ใต้ดินตรงห้องทีวีอ่ะที่มีทีวีอ่ะครับนะไอ้ตรง เดี๋ยวไปก็รู้เองแหละ แล้วแบบ มันมีโอกาสที่จะมี item ไป drop ตรงนู้นด้วย แล้วผมแบบ ไม่อยากไปอ่ะมันไอ้แองเจลีนแม่งกลายเป็นแมงมุมน่ากลัวชิบหายเลย <coughs> โอเค ได้ค้อนมาละค้อนนี่ item โคตรจำเป็นเลย ขาดค้อนไปนี่แม่งโอกาสผ่านยากมากนะ เดี๋ยวกูขอมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วตอนนี้ยายอยู่ไหนเนี่ย กูไม่รู้นะ วันหนึ่งกูอยากล่อยายมาตรงนี้ก่อนนะ สวยโคตรดังเลย เร็วๆๆรีบไปรีบไปรีบไป เอ้ยมันมีไม้ตรงนี้ด้วย แต่กูอยากไปแงะไอ้ข้างบนก่อนอะ จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนก็ได้นะข้างบนอะให้ยายมันวิ่งวิ่งชนก็ได้นะ ไม้ก็หักเหมือนกัน แล้วโหมด hard ยายแม่งวิ่งเร็ว เร็วแบบเร็วเหี้ยๆเลยอะ อย่าหัวล้อดิยายแม่งเหี้ยหัวล้อซะน่ากลัวเลย มาหนึ่งกูขอแอบก่อน ไม่ปลอดภัยนะครับนะโหมด hard เนี่ย นี่ไงอีแก่อีแก่มาแล้วอีแก่ ดูผลงานกูซะ กูตอกไม้มึงแล้ว Hide and seek กูไม่ได้อยากเล่นซ่อนแอบกับมึงไอ้เหี้ย <coughs> มึงอะไรจับกูมา โอ้จับกูเข้ามาในบ้านมึง แม่ง แล้วก็มาล็อกขังกูไว้ครับกูไปทำอะไรให้มึง รู้สึกว่าตัวละครในเกมซีรีส์เนี่ยที่เราเป็นตัวไอเอาชีวิตรอดเนี่ย ตัวที่ต้องหนีเนี่ย น่าจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับนะ คือแบบไม่ว่าจะไปภาคไหนก็คือแบบเราต้องเป็นคนหนีตัวละครเดียวกันน่ะ ผมคิดว่างั้นนะ เออ แม่งน่าจะมีความแบบ ไปหาเรื่องบ้าน Granny เขา กูไปแล้ว โอ้ เออกรรไกรกูอยู่ข้างล่าง กูมาทำไมตอนนี้เนี่ย แป๊บหนึ่ง โอ้โอ เสียงไม้ โยนลงไปดิ ลงมาแล้ว เราดูอีแก่ลงไปก่อน เอ้ย ไม่ดิ ถ้ามันมาทางนี้ มัน อาจจะเห็นกู อะไรแจ้งเตือนมาอีกเนี่ย ไอ้แก่อยู่ไหน ไอ้แก่อยู่ไหนวะ ไม่เออพ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย มันเห็นกูแล้ว แป๊บนึง กูขอแอบก่อนแล้วกัน เกมนี้แม่ง เล่นโหมด hard ทำกูเสียวตูดไอ้เหี้ย มึงมาดิ น่าจะไม่มามั้ง เฮ้ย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 กูได้ยินเสียงฝีเท้าไอ้แก่เหี้ย <coughs> กูได้ยินเสียงตีนมันน่ะ ไม่กล้าออกจากไอ้นี่เลย ไม่กล้าออกจากหีบ เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับนะ เออจริงผมก็ไม่ได้ใส่หูฟังหรอกนะเน้นเปิดเสียงเกมดังๆเอา แม่งเอ้ย เมื่อไหร่กูจะเลิกหลอนเสียงฝีเท้ามันวะ เอาล่ะ เอาล่ะ กูล่ออีแก่ กูล่อยายแม่งมาตรงนี้ละ <coughs> เดี๋ยวกูจะลงตรงนี้ แต่ปัญหาคือโหมด Hard เนี่ยมันวิ่งเร็ว กูต้องรีบมากเลยนะ เอาจริงอะ แม่งเอ้ย มันยังไม่เห็นกูใช่ไหม โอเค กูไปละ ไปแล้ว กูวิ่ง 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 ตอก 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 เออ กูไปแล้ว โอ้ นี่ไง กรรไกรกูอยู่นี่ <coughs> โอเค โอเค กู นั่นแหละ กูเหยียบกระดิ่งมาแล้ว มันก็คงจะไปตรงนู้นละมั้ง โหมด Hard แม่งวิ่งเร็วแบบเชี่ยๆ มันรีบอะ ไอ้ยายแก่นี่แม่งรีบ โหมด Hard เนี่ย เร็ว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  เอา กูคลานไปละ ไม้ลงไป โยนค้อนทิ้ง มึงไม่มีประโยชน์แล้วค้อน มึงไม่มีแล้ว <coughs> ตอนกูเล่นนอกรอบนี่มึงหายากเหลือเกินนะค้อนเนี่ย ไอเทมหายาก พอหาได้ปุ๊บใช้แม่งทีเดียว ไร้ประโยชน์ทันที กูจะแอบอย่างนี้ก่อน <coughs> นี่ไง กูเห็นกระบองมันละ กระบองอีแก่ เออนะ กูเจอเครื่องยนต์รถแล้ว เหมือนจะมีประโยชน์มั้ง คลิปนี้ไม่ผ่านไม่เป็นไรนะ เออ กูรู้ตัวดี กูเล่นโหมด Hard กูไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะ นะ แต่ก็เล่นตามคำขอของคนดูนะครับนะ น่าจะไปแล้ว น่าจะไปแล้ว อีแก่ไปแล้ว แม่ง กูได้ยินเสียงมันวางกับดักด้วย และกูก็ได้ยินเสียงแมวกูร้องด้วย เสียงฝีเท้าน่ะอยู่ข้างบน ไป ใจดีสู้เสือ มันวางกับดักตรงไหนวะ ขอดูก่อน โอ้ ตรงนี้ โอ้โห นี่ถ้ากูเดินมาตรงนี้แล้วกูเหยียบนี่จบเลยนะ <coughs> กูทำเสียงแล้ว ช่างแม่ง กูหันล่อมาตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอกอีแก่ เดี๋ยวกูไปข้างล่างก่อน ลงไปนะ คลิปกูอาจจะไม่ค่อยตัดเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่ามันเกมผีมันคลิปยาวๆ โอ๊ยเหี้ย เกมผีคลิปยาว กู <coughs> มา กูต้องทำไงดีวะ ทำไงดี ทำไงดี กูจะแอบ หรือว่ากูจะจู๊กับมันเลย มัน แต่ส่วนใหญ่กูชอบแบบเวลาเห็นผีมากกว่านะ คือแบบ มันจะได้รู้ไงว่าผีอยู่ตรงไหน เราจะได้ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่ เราวิ่งหนีมันดีกว่า แต่ก็ไม่ชัวร์นะว่ากูจะวิ่งหนีทันหรือเปล่า มึงมาดิแก่ กูรู้มึงได้ยิน <coughs> มาดิ วิ่งโคตรเร็วอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเลย เฮ้ย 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 ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ไปแล้ว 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 ก้ม เออ กูหยิบอันนี้ก่อน <coughs> มึงมาดิ กูปาใส่มึงจริงด้วย <laughs> จริงๆ ไม่มีประโยชน์หรอกปาใส่อะ มันรู้ มันรู้ ไอ้เหี้ยแม่งฉลาดอะ ใครว่า Granny โง่ มันฉลาดนะเว้ย <coughs> นอกจากจะเป็นโหมด normal หรือ easy อะนะ แม่งโง่ชิบหายเลย มึงไปดิ ไปดิเด็กเปรต มึงไป มึงออกไป มึงไปดิ มึงอยากตายใช่ไหม มึงอยากตายใช่ไหม กูจะเอาไอ้เนี่ยหนีบ <coughs> นิ้วก้อยตีนมึงอ่ะ เจ็บแน่นอนบอกเลย <laughs> มึงมา มึงทำไมมึงอ่ะ มึงก้มให้ได้ก่อนเถอะ มึงไปสิ ไป ออกไป เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ไอ้ยายแม่งยืนงงแล้ว แสดงว่ามันน่าจะเลิก มันน่าจะเลิกจ้องเราแล้วนะ เออ หลังจากนั้นกูควรจะไปไหนต่อดีวะ <coughs> กูขอคิดแผนก่อน มันมีไอ้ที่กูต้องตัดข้างบนสูงสุดอะ แต่ว่าถ้ากูล่อมาตรงนี้ เดี๋ยวกูก็ไปเหยียบกระดิ่งตรงนี้อีก แม่งก็จะลงมาอีก แล้วกูก็น่าจะตาย เพราะฉะนั้นทางที่ดีกูควรจะทำเสียงตรงนี้แล้วกูค่อยมาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วกันนะ เออ โอ้โห กูเน้น play safe ไง ถ้าเกมมันช้าก็ไม่แปลกหรอก เหี้ย กูนึกว่ากู อุ๊ย อ๋อ โอเค กับดักมันหายไปเอง ขอบคุณมาก ทีหลังไม่ต้อง ลองเล่นนะ โอเค ไปแล้ว let's go I see you พ่อมึงเหรอไปแล้ว <coughs> เฮ้ย กูจะเดินหมุนรอบตรงนี้ทำไม โอ้ยเช็ดกูไปเหยียบไม้ โอเค ไม่ต้องหรอก ตรงนี้มันต้องได้ยินเสียงอยู่แล้วล่ะ โอ้ อื้อหือเสียงโคตรดังเลย โยนไอ้เนี้ย กูออกก่อน ให้กูออกก่อน แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย มึงจะทำไม ยายแก่ มันเปิดประตูแล้ว มันเปิดประตูแล้ว มันวางกับดักไว้อีกไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบวางกับดักใส่กู พอกูกดค้างอ่ะ กูมักจะประมาทนึกว่ากดเสร็จแล้ว แล้วกูก็ตาย นั่นแหละ คงไม่เห็นหรอกมั้ง เออ โง่ไปอย่างเงี้ยแหละ <laughs> นะ คลิปนี้แยกไฟล์ เพราะมันถ้าคลิปมันยาวเกินก็ <coughs> ช่างมันนะ เออ กูค่อยแบบไอ้นี่อีกที เอาคลิปไปต่อก็ได้ อุ๊ย อันนี้ ไอ้กุญแจสำหรับฉากจบไอ้แมงมุมแองเจลีนอะไอ้เหี้ยแก่แม่เซเลนดีน่าร่างแมงมุมอะเออ ไอ้มันจะมีข้างล่างที่มันเพิ่งอัปเดตล่าสุดอะเออ ไอ้ตรงเนี้ยใช้ตรงนั้นนั่นแหละเป็นฉากจบ ซึ่งเป็นฉากจบที่ใช้ไอเทมน้อยที่สุดแล้วล่ะ แต่ก็เป็นฉากจบที่เหี้ยน่ากลัวชิบแบบน่ากลัวที่สุดแล้วอะเออนะ โคตรอันตรายเลย มันเป็นฉากจบที่เหี้ยมาก <coughs> กูขอล่อแม่งมาตรงนี้ก่อน นะ กูไม่รู้ กูอย่างที่บอกไปแล้วว่าคลิปเนี้ยไม่การันตีว่ากูจะเล่นผ่านเว้ย แล้วกูหยิบไอ้เหี้ยนี่มาทำไม ตอนนี้มันยังไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ ช่างเหอะ หยิบมาก็ดี อันนี้กูขาดสามอย่าง โอ้โอ มาทางไหน มึงมาทางไหน ให้กูให้มันเห็นดีกว่า มึงมาดิ มึงมาดิเด็กเวร มึงมาวิ่งกัน เฮ้อ จะได้รู้ใครกันแน่ โอ้โห เชี่ยกับดักกู กูเกือบขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ ถ้ากูขึ้นไปนี่ชิบหายแน่นอน กูออกนอกหน้าต่างตรงนี้ ลงส้วม เหม็นชิบหายเลย <coughs> ไปเถอะ แถวนี้มีกลิ่น เหี้ย กูขอสอดส่องก่อนดิว่าข้างในมันมีเหี้ยอะไรบ้าง ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะ เสียง มันมาปะเนี่ย คงไม่หรอกมั้ง ทำเสียงไว้ก่อน กูจะเอาแบตเตอรี่ไปใส่ตรงนู้น มันจะไปแล้วเนาะ เบาๆก็ได้พี่ ไม่ได้ดังขนาดนี้หรอก กูก้มตีเลย เฮ้ย เออ ไอ้ไขควงนี่กูยังไม่ได้เลย weapon คง weapon key คงไม่ใช่เสียงมันนะ ไอ้ตุ๊กตานี่ก็ไม่มีอะไรเนาะ เอ้ย กูควรจะไปไหนต่อดีวะตอนนี้ ทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว ใช่ ห้องครัวกูยังไม่ได้สำรวจเลย <coughs> กูควรจะล่อทางไหนดีวะ ใช่ เอาค้อนมานี่ ออกมานี่ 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 หยิบ เออ จากนั้นก็ห้องครัวใช่ไหม กูต้องเดินอ้อมอีก เพราะว่าเดี๋ยว อ่ะ โยนแม่งตรงนี้แหละ ช่างมันเถอะ เหยียบกระดิ่ง โอ้ กูต้องหลบให้ดีอ่ะ โอเค จังหวะนี้มันก็ควรจะไปตรงนี้ได้แล้วนะ กูต้องมาเดินอ้อมโลกตรงนี้ โอ้ กูชนรูปภาพ เชี่ย เอาเศษปืนมานี่ เอาเศษปืนมา มา กูมาจู๊กับมันเลยดีกว่าไหม มาสิ มาดิ เอาล่ะ อีแก่มาแล้ว อีแก่ตาขาวมาแล้ว <coughs> มาสิ กูเอาด้ามปืนฟาดมึง มานี่ เออ <laughs> กูโคตรโยนเกมไอ้เหี้ย <laughs> เออนะ กูช่างแม่งไง <coughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 4 หน้ากูจะมีเลือดใช่ไหม ถ้ากูจำไม่ผิดวันที่ 4 อ่ะ แล้วขากูก็จะเพกหนัก กับเพกแบบหนักสุดยอดเลยนะ เออ มาเหอะ กูจะปิดคลิปแล้ว อย่างที่กูบอก คลิปนี้กูเล่นไม่ผ่านหรอก เล่นโหมด Hard อ่ะ กูต้องไปฝึกอีกเยอะเลย อ่ะ อ๋อ ตกใจนึกว่าเกมค้าง แป๊บนึง มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กูได้ยินเสียงฝีเท้าไอ้ Granny อะ เร็วมาก กูนึกว่ามันรู้ว่ากูอยู่ในห้อง ไอ้เหี้ย แล้วกูเห็นมันขึ้นมาด้วยนะ น่ากลัวชิบหายเลยเหี้ยเนี่ย ยายนี่แม่งอันตราย เฮ้ย กูหยิบหนังสือมาทำไมวะ กูควรจะผลักโต๊ะล้มเรียบร้อย ผลักโต๊ะล้ม มึงเปิดประตูเข้ามาดิ เปิดเข้ามา เหี้ยยาย แก่ เปิดเข้ามา แล้วกูเดินออกแล้ว กูเดินออกแล้ว ไม่สนโลกไอ้เหี้ย ทำรูปภาพร่วงอีก เออ ดี มา มาวิ่งจู๊กันเถอะ คงถึงวาระของกูแล้วใช่ไหม มา มึงมานี่ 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 จะได้ให้โลกรู้ไปเลย โหมด Hard นี่รู้สึกว่ามันจะวิ่งเร็วเท่าเราใช่ไหม แต่คือมันก็เป็นขั้นที่เร็วของยายแม่งอะไอ้เหี้ย เอ้ย มึงมา กูไม่เหนื่อยหรอกไอ้เหี้ย มึงมา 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 มานี่ดิ มึงมานี่ดิ มา โหมด normal เนี่ย กูพอเล่นผ่านอยู่นะ ถ้ากูหาของจนแบบดีๆอะ เออ แต่คงไม่ได้ผ่านแบบโดน ไม่โดนไอ้เหี้ยนี่ตีนะ แต่โหมด Hard เนี่ยกูต้องยอมรับว่ากูยังเล่นไม่ผ่านนะ ยังไม่คล่องเท่าไหร่ ถึงกูจะ โอ้ย เฮ้ย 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 แม่ง ฉลาดไอ้เหี้ย มึงเหนื่อยอะดิ ความเร็วมึงลดลงละสินะ ฮะ อ้าว อ้าว นี่ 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 มึงกวนตีนเหรอ เหี้ย <coughs> มานี่ มึงมานี่ เฮ้ย เฮ้ย เร็วเกิน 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 ไอ้เหี้ย เร็วเกิน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กู เฮ้ย เมื่อกี้กูเสียวหลังเลย มึงมา เป็นการโยนเกมที่มีความสนุกเล็กน้อยนะ กูไม่ยอมโดนมึงตีข้างหลังหรอก กูต่อยแม่งเลย เออ <laughs> ต่อยเหี้ยเลย <laughs> โอ้ย เสียเวลาไป 20 นาที ไม่มีอะไรคืบหน้านะครับนะ เอาล่ะ ไอ้เหี้ย วันสุดท้าย วันที่ 5 กูมาแล้ว วันสุดท้ายของชีวิตกู คือถ้าจะให้กูเล่นผ่านจริงๆ เนี่ย เอาโหมด normal แล้วกันนะ เออ ให้มันแบบ ให้มันแลดูเหมือนกูเก่งขึ้นมานิดนึง จริงๆ ใต้โต๊ะนี้มันแอบได้นะ เออ ซึ่งฉากจบเนี่ย ก็ถ้าเป็นคลิปต่อๆ ไป ถ้าเป็นกูทำซีรีส์เกมเหี้ยนี่นั่นแหละ เออนะ <coughs> ก็คือเล่นต่อไปเรื่อยๆ ก็ฉากจบที่กูหวังไว้ก็คือกูอยากได้ฉากจบ ไอฉากจบขับรถออกไปอ่ะ ก่อนเป็นฉากจบแรกนะ แต่ก็ดูด้วยว่าเกมของที่กูได้ ไอเทมที่กูได้มันจะเอื้ออำนวยให้กูหรือเปล่านะ ฉากจบรถแม่งเป็นฉากจบที่ใช้ไอเทมมากที่สุดนั่นเองนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันง่ายนะ ก็ถ้าเกิดว่าแบบใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับนะ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เจอผม บ๊ายบาย